เดี๋ยว อ่ะ
นี่ครับสังเกตง่ายๆครับ ลูกสูบจะตีวาวนะฮะ จะมีรอย เห็นได้ชัดนะครับ เห็นไหมปะ
อ่ะ
นี่ครับแต่ละสูบ เดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูสูบหนึ่งกันนะครับ เนี่ยฮะ มีรอยเก่าสองรอยไหมตีโคตรมาก่อนแล้ว ใช่ไหมครับอ่ะ
รอยไม้
รอยรอยเก่ารอยตีก่อนตัวนู้นไงรอยใหม่มาเพิ่มตรงนี้เห็นไหม
อืมรอยใหม่เพิ่ม
รอยมันซ้ำมันซ้ำ หมุนขึ้นมาดู
ค้นหมดทุกสูบแล้วครับ
แสดงว่า แหวนไม่หัก บอกว่าไม่เป็นรอย ว่าโคตรอย่างเดียว เศษอะไรวะเจ็บขดลวดตอนนายขัดกันใช่ไหมตอนปัดเครื่องไง
ฮะ อ่า
เอาหมุนขึ้นมา เห็นปะ สองรอยซ้อนเห็นไหมปะ หมุนขึ้นมาสิบสาม เห็นไหม สองรอยซ้อน สี่ สิบห้า เห็นไหมเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมฮะ ลื่นไหมจิ๊บทีเนี้ยหมุนลื่นไหม
มันเลยมันเลยยาว
มีขัดไหม
ไม่มี
ไม่ขัดเลยเหรอ
ไม่มี บ่มีเลยดิ
ไม่ขัดเลยเหรอ
อืม
ไม่ขาดก็
แสดงแสดงว่าขัดขัดก็คือ
แหวนหนึ่ง
อ่าวาล์วชนกับลูกสูบ
ช่วงวาว
ที่ตอนที่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง
คือไม่ใช่สนิมหรอกครับ เป็นวาล์วครับ โอเคสูบใช้ได้โอ้โหวิ่งกันตุ๊กตักตุ๊กตักเลยอ่ะ
เออดูวิ่งใช่ป่ะ
อ่าดูมันวิ่งหน่อย
อ่าจัดให้ จัดให้
อ่าเอาหนึ่งแล้วอะไรทำงาน สูบหนึ่งแล้วสูบอะไร
หนึ่ง
ขึ้นอะไรลงสุด
สาม
หนึ่งห้า สอง
หนึ่งห้าสาม สี่ สอง เฮ้ย
สองสามสี่
เออ
หนึ่งห้าสองสามสี่
หนึ่งเอาใหม่ดิ มันไม่เหมือนกับหกแปดห้าเนี่ย
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สองสามสี่
สองสามสี่อันละละ อ่าเอาแล้ว วิธีการทำงานของลูกสูบ นะครับ